สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พบพ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel ครับพี่พลองห้อมกินน้ำกันคือเก่าคือเดิมครับผมมื้อนี้ มีหยังให้กินเนาะแม่บ้านเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ ไก่ทอดกรอบๆพี่น้องจิ้มกับน้ำจิ้มไก่เนาะค่ะ ค่ะ ขาลายจุเนาะค่ะพี่น้อง
จุ จุกับขาไล่เนาะพี่น้องเนาะ
ผึ้งหลวงปิ้งค่ะ ของหวานเท่ากับสาคูค่ะ
ครับ
แต่งบักม่วงค่ะ
ก็มีผักแก้มเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง
ครับผมก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องวงไปเฮาสู้สู่สุคนเนาะ ที่แวะมาเยี่ยมยามทามข่าวช่องสองผู้เฒ่า Channel ขอขอบคุณเวลาโอกาสนี้ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กันครับผม มาเลยพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงพี่น้องผู้ที่ไปเฮ็ดงานเมืองนอกเมืองนาเนาะพี่น้องเนาะ มาจุ บักขาไล่น้ำ สองเฒ่า ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่ บ่กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่
กินไก่ทอดด้วยพี่น้อง
ไก่ทอดให้กินเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมมาลงมือ ต้องการพี่น้องตักทีรสอืม
จิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆ
อืม เด็ดเลยพี่น้องนะ อืม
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 เอาไป
กรอบกรอบ อืม อืม มาชิม เมนูผึ่งหลงผึ่งหลงย่าง จากทาเกลือน้องน้องไม่ว่าจะ อืม ผมกลม หมกขึ้นมันๆเนาะพี่น้อง แล้วได้แบบ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม อืมเด็ด อืม ปักโขผ้า ตัวครับบ่มยังดี ลูกโดดแม่บ้านบอกกล่าว เนื้อหั่น อืม
อืม เบิดไปดี ขมคักขมเนี่ยขมจนนี่ฮอดทุ่งนาพุ่นละพี่น้องกันย่างไปหน้า
ผมแซ่บเนาะ ผมเป็นยา
อืม
ผมดี อืม
ขมจนเอียงละทางหนึ่ง มาคัก ตอนนี้เพิ่นยังว่าบ่ขมอยู่พี่น้อง
ผมแซ่บ
ได้มาตัวใดก็สิใส่เบิดพวงอะเนาะ
อืม
อืม
ก็อยู่บ่มเหรอ อืม ยอด
อืม
อืม อืม เด็ดหัว อืม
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 โอ้ เป็นตาย้านเลยตักเนาะพี่น้อง
ครับน้อง
จัดไป
อืม
ผักขี้ริ้วห่อขาลายพี่น้อง
คือ
ตัว โอ้ยกินเหนียวเยี่ยมเยี่ยมเนี่ย
อืม อืม
อืม
อืม บ่ฟัง อืม จับเอา ทางงามครับผม ตัวอ่อนเต็มที่
อืม
อืม
แซ่บคัก
โอ้เด็ดหลายพี่น้อง
อืม
แบบอืม โอ้ยใช่รถเนาะ อืม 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 ว่าเพชรไปได้ก็ถูก
กินปะ
อืม
ยามมัก อยากหยังก็เฮ็ดกินโลด
อืม บ่ได้กินจริงเจ้าแล้ว เป็นจังซั่นตัวพี่น้อง อืม โป๊ะมัน
โอ้ย
อืม
กินลงคำใดก็มีหวาดเลย
อืม
ไปมากินขมอยู่นำพ่อใหญ่เด้อเนี่ย อื
อืม
ม
อืม อืม บ่
บ่ว่า
อืม
สดโลดเจ้า ไปสิมาแล้วพี่น้อง
อืม
มากับมาเด้อกินของกัน
อืม จบผม
อืม
อืม
อืม นี่พ่อใหญ่กินกับผึ้งหลวงแซ่บๆลองกินเบิ่ง
อืม เนาะ
ข้าวเหนียว อืม
บ่
อืมกิน
อืม
กิน
อืม อืม
อืม แซ่บคัก
ยอด
ลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง ห่อใบตองแล้วมาปิ้ง
ดอกกรุบๆลอง มัน ไก่เผ็ด อืม
หลาย สมเพิ่นอยาก ขาลายจุ
จุบักขาไล่พี่น้องเอ้ยเสียบเลย คือว่าเด็ดมากพี่น้องเอ้ย มือ เสียบหลาย ครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องมองไปเฮ้า ทุกผู้ทุกคนเนาะที่แวะเข้ามาเยี่ยมยามทานข่าวช่องสองผู้เฒ่าแค่นั้นขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ ก็ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังแรงใจกันครับผม อี พี นี้ก็แซ่บๆเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปไปทำนี้พอๆกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ